ดึง
ไหนก็ไหนโชว์ก่อน
นี่เปิดตรงนี้เปิดตรงนี้
นี่ของเล่นใหม่เรามาทำอะไรครับ รีวิว
แกะนี้
แต่ก็ยัง ซื้อมาจากไหนจูซื้อจากไหน
ไว้
DIY
ว้าว ว้าวมีอะไรมั่งมีอะไรมั่งบอกดิ คอปเตอร์ด้วยนี่มีคอปเตอร์ด้วยบอกแม่นี่คอปเตอร์
นี่ แล้วเราจะต่อมาเป็นรูปนี้
คอปเตอร์ด้วย เอา มาต่อให้นะ ว้าว
ฟังเสียงฟังเสียง
พ่อต่อให้นะลูกใจเย็นนะครับ ลูกใจเย็นนะ
ลูก
โอ้ มีรูปรถด้วย
ลูกต้องใจเย็นนะลูกเล่นลูกเล่นรถไปก่อนนะครับเดี๋ยวพ่อต่อนี้ให้เสร็จแล้วหนูจะได้เล่นนะครับ โอเคไหม โอเคไหม โอเค เอาแบบไหน
จับแบบนี้จับแบบนี้
ใช่เปล่า
แบบนี้
ไม่ใช่ นี่ต่อแบบนี้ลูก นี่ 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 มาแบบนี้
จูทำอะไรจูช่วย ใช่ไหม อือหือจูช่วย
ไม่ไหว
ไม่ไหว
แม่ช่วย
ให้พ่อช่วยพ่อทำได้
มาช่วยช่วย
พ่อช่วย
พ่อทำได้ครับ
จูส่งให้พ่อจูส่งให้พ่อพ่อต่อให้
เออจูช่วยส่งอุปกรณ์ให้พ่อ
โอเค
นี่ อันนี้ก่อน
เดี๋ยวครับเดี๋ยวก่อนลูกทีละอย่างลูกทีละอย่างนะ ต่อตึกก่อนที่
ตัวต่อเด็กก่อน
ต่อตึกก่อน ต่อตึกเสร็จแล้วให้ต่อทางลง
กูจะ
เดี๋ยวก่อนตูต่อตึกนะเดี๋ยวตูต่อข้างบนนะ อุ้ย ต่อผิดเลย <laughs> ใกล้แล้วใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว ใกล้เสร็จแล้วโอ้ย ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วเฮ้ย จูต่อ จูต่อดิลูก นี่ต่อนี้
จูช่วยดิ จูช่วยป้าไหม
ป๊าป๊า
ไหนโชว์คอปเตอร์ดิ
อุ้ยปูได้ ทับเจ้าหมูได้เหรอ
ไหนนะโอ้
อุ้ย เนี่ยได้เหรอ ทับเจ้า ดู
ครับ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
มันไม่เนียนเลยวะ นี่ เอ้ย ได้ปะดูดิลองดิ
นั่งข้างไหนนะลูก
3 4 5 6 7
ยังไงวะอย่างงี้เหรอ
ยู
พ่อลูกช่วยกัน ช่วยกันต่อ
อืม
เย้ เย้เย้เย้
เย่เย่เย่ อ่ะลอง
Test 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 ดิ
เอ้ย อ่า ต้องให้มันออกมา แผ่นเ
ว่าอะไรดีวันนี้
นี่คืออะไร นี่
ก็รอดู
ไม่ต่ออะไรอ่ะ
ต่อด้านข้างถนน ต่อถนน
ตัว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  ตัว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  ตัวตัวต่อ
นี่ลูกต่อ ต่อนี้
แต่แบบนี้
แบบนี้นี่ นี่ลูกดูดินี่เห็นไหมนี่ ต่อนี่ใส่เห็นไหม
แต่แบบนี้
แล้วก็อันนี้ใส่แบบนี้ เห็นไหม ได้แล้ว ได้ยัง
ได้แล้ว
ได้แล้ว ไปไงต่อ
อารถอารถ อารถ อารถแค อารถแคไปคอ
อืม
แล้วแต่จินตนาการเลยว่าจะต่อแบบไหน
เดี๋ยวต่อลานมันเหรอ
ใช่
จะว่าอะไร อุ้ย เอาไปเอาอะไรนี่ อันนี้ไป
เราไปไหนอ่ะ
นี่มีอันนี้ไว้แปะ
อันนี้แปะทางลงนี่
แม่จะแปะ เสร็จแล้วครับ
อุ้ยหมุนไม่หมุน
<laughs>
ไม่หมุน อุ้ย จุกขอจุกขอ
ให้ลองก่อน
ดูร้อน หนึ่ง สองสาม สี่ไปก่อน
เลโก้ อ่ะปล่อยไหลลงมาสิ
เฮ้ย
ปล่อยไหลให้แม่ดูสิโอ้มาแล้วมาแล้ว
ค่อยๆ อุ้ย
มาครับ
แม่ดูนะ
ลงครับ
พอแล้วเหรอ ลูกพัน
ลงสะพานแล้วครับ ฟูฟูว้าว
ว่า ชิ สีเหลือง
สีเหลืองเออเก่งมากรู้จัก
ไปก่อนสีเหลืองไปก่อน
อ่าฮะ
ไปเข้ามาได้
ลงมาแล้วค่อย
เข้ามาได้ เข้ามา
ๆเอาใหม่เอาใหม่
ไปเข้านะ พี่พอแล้วพี่พอ ลูกพอแล้วลูกพอ
ลงสะพานแล้ว
มาแล้วลูกพอแล้ว แต่ลูกแขนไปก่อน
แล้วก็
ลูกแขนลูกแขนไปก่อน
อ่า เออมาแล้วนี่จะลงแล้วลงเอ้ย
ไปดูนี่เหรอ
ครับ
จะมาจะมา จะมาเลย จะมาจะมา
เออนี่เอาลง <laughs> อันนี้ไม่ใช่รถของมันนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้นี่ ลูกพอแล้วเหรอ
สีอะไรครับ
สีเขียว
สีแดง
สีแดงไปก่อนสีแดงไปก่อน
แล้วก็ สีแดงแล้วก็
ลูกพอแล้วแม่ลูกพอลูกพอลูกพอ
ใช่ ลงสะพานเลยแล้วก็
มาเหรอ
อืม
ชี้ชี้ เอามาดู
บอกว่าถ่ายทำอะไรให้แม่ทำอะไรนะ ให้แม่ทำอะไรนะ
ถ่ายคลิป
เออถ่ายคลิปจูทำอะไร อ่าลง
อุ้ย อุ้ยลูกไม่รู้ด้วย
มีรูปด้วยนะนี่
มาดูนะ ไหนข้าไหนข้าไหน
อ่าไป
อุ้ยมาไหน มาไหนมาไหน
มันแรงเกินไปรถมันแรง เออ
นะ ก็ไปก่อน ชิโน่ไหนออกนี่ แล้วนี่เล็กอันอุ้ยดูพอละ จะมาช่วยหน่อย อุ้ยอุ้ยไม่หมุนอ่ะ หมุนหมุน อะไร
รีวิวสิ
นี่
นี่นะครับ ก๊อกก๊อกก๊อกยัง
โอ้ยโอ้ย
อ่า
โอ้ยพา พา
ลงข้างนี้สิลูก
เลิกแล้วไปก่อน แล้วไปก่อน
อ๋อนอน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  น้องโซจูจะรีวิว ลานจอดรถครับ Parking Toy ซื้อมาจากไหนครับ ซื้อมาจากไหนครับ ดีอะไร DI อะไร DIY อันนี้ป๊าป๊าต่อให้เสร็จแล้วเนาะ ไหนลองเอารถลง parking สิ
ตอนที่
เออ ไหนมันจะหมุนลงไหมครับ
ห้าหมุน
มันจะไหลลงไหม เอาทำดีๆดิ
ทำดีๆ
ทำดีๆครับ
อุ้ยหมุนได้หมุนได้เลย
อ้าวเร็วลงมา
มาเลย
ว้าวว้าวอ้า
รอลูกพาย รอลูกพายเลย
แล้วพอเขาลงมาเขาต้องไปไหนเขาต้องไปเติมน้ำมันนี่ เติมน้ำมัน
ไอ้ก็เก่าดีวันนี้
เออ
ดี ที่วันนี้
เติมน้ำมัน
ต่อต้น
เติมน้ำมันแล
ได้แล้วใช่แล้ว
้ว เสร็จแล้ว
มาต่อ
เออเลี้ยวโค้งครับ
บนบนบน
จอด
ตี ตัดตี
จอดจอดไว้เอาคันใหม่ขึ้นมาเอาคันใหม่ลงที่จอดรถเลย นี่ไงคันนี้คันนะ
อันนี้เหรอ
มาเลย
จอดิ
ครับ
รอดิ เฮ้ยไม่รอ
ค่อยๆใจเย็น